เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่ต้อนรับสู่ช่องไวแคนนะครับวันนี้ได้ก็มาอยู่ใน map แนวให้กำลังใจนะครับ map แนวฮิวหัวใจของเรานี่เองนะครับ map นี้มีชื่อว่า Are You OK นะครับซึ่ง map เนี้ยหน้าปกมันก็จะ ดูไม่มีอะไรครับแต่ว่าในเกมเนี่ย ก็ค่อนข้างจะให้กำลังใจเราพอสมควรครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า map ข้างในเป็นยังไงนะครับ เปิดมานะครับมาพร้อมกับเสียงดนตรีที่ มีความเศร้า หมองนิดหน่อยนะครับ NPC จะเปิดคำถามด้วยที่ว่าคุณโอเคไหมเราจะตอบว่าโอเค คุณร้องไห้ แต่เรากลับตอบว่าไม่ครับเหมือนเราไม่อยากให้เขารู้สึกเสียใจนะครับ คุณต้องการที่จะพูดอะไรไหม ไม่ ไปสุดท้ายผมอยากให้คนดูนะครับ คุณต้องการที่จะกอดไหม ประโยคนี้ทำให้เราตอบเป็นคำหนึ่ง ว่าได้ครับ แบบนี้เหมือน จะฮิวใจหลายๆคนนะครับสำหรับคนที่ต้องการกำลังใจนะครับ ก็ เป็นครั้งแรกที่ผมได้ทำคลิปแนวนี้นะครับแนะนำแบบนะครับก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเจอกันครับ